ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวอรชุมาวงศ์ช่าง รองผู้อำนวยการโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัย ในนามของคณะกรรมการมูลนิธิมกุฎเมืองราชวิทยาลัย คณะครู นักเรียน เจ้าหน้าที่โรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัย และท่านผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนผู้ที่อยู่ในมณฑลพิธีแห่งนี้ ขอพระราชทาน ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในสุภวาระมหามงคล แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่เวียนมาบรรจบครบรอบปีในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ตระหนักถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงมีพระเมตตา ต่ออาณาประชาราษฎร์เสมอมา ดังพระราชทาน พระปฐมบรมราชโองการแก่ประชาชนชาวไทย ความว่า เราจะสืบสานรักษา และต่อยอด และปกครองแผ่นดินโดยธรรม